ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
รายการภาษาฝรั่งเศส Dites-moi tout ครั้งที่ 10
Dites-moi tout.
Bonjour chers auditeurs, comment allez-vous aujourd'hui? สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ก็เปลี่ยนคำทักทายเป็น Comment allez-vous aujourd'hui? เป็นรูปแบบของการจะทักทายกันนะคะ ถ้าหากเป็นคนสนิทกัน แล้วก็พูดกับคนคนเดียวจะใช้ว่า Comment vas-tu aujourd'hui? เรามาต่อเรื่องของการใช้ภาษาใน Dites-moi tout ที่พบกันมาแล้วเมื่อครั้งก่อนด้วยกันนะคะ คงจะจำกันได้ว่าเกรกอร์คือนักเรียนผู้ใหญ่ที่เรียนพิเศษกับครูที่ชื่อกาเบรียล ขอให้ครูอธิบายว่าเมื่อไรล่ะที่จะใช้ fait คือกระจายคำกริยา แล้วก็เมื่อไรจะใช้ faire คือในรูปของ infinitif หมายถึงกริยาตัวเดิมที่ยังไม่ได้กระจาย ที่เราพบกันในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 20 ซึ่งในหน้านี้นะคะ เราพบการกระจาย verbe faire เกือบทั้งหมดเลยล่ะค่ะ แล้วก็อยู่ในรูปประโยคอีกด้วย ทั้งนี้ได้เคยเสนอแนะให้ลอกรูปประโยคการใช้ verbe faire นี้ ลงในสมุด หรือว่ากระดาษต่างหากเป็นรวบรวมเป็นพวกเดียวกันซะนะคะ และมีสำนวน faire peur แปลว่าทำให้กลัว ตัวอย่างเช่น Gustave me fait peur กุสตาฟทำให้ฉันกลัว Gustave ne me fait pas peur กุสตาฟไม่ทำให้ฉันกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาในการที่จะปลอบใจใคร ไม่ให้เขาวิตกกังวลเนี่ยนะคะพบกันมาแล้ว Ne t'en fais pas ถ้าเป็นใช้กับ vous ก็เป็น Ne vous en faites pas สำนวนนี้เขาใช้กันมากทีเดียว ดังนั้นขอให้หมั่นพูดให้ติดปากนะคะ Ne t'en fais pas Ne vous en faites pas การใช้ภาษาอีกรูปหนึ่งที่เราพบกันในตอนท้ายของการสนทนา ระหว่าง prof กับ élève ก็คือ moi aussi กับ moi non plus ถ้าคนหนึ่งบอกว่า j'ai de la chance คู่สนทนาบอกว่าฉันก็เหมือนกันนะ เราจะใช้ moi aussi ถ้าหากว่าคู่สนทนาบอกว่า Je n'ai pas de chance เราก็เหมือนกันคือเราไม่มีโชคเหมือนกันจะบอกว่า moi non plus เรื่องนี้เคยได้พบกันมาแล้วนะคะ คิดว่าเราจำการใช้ถ้าเป็นการคุยคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราเหมือนเขา เราใช้ moi aussi ถ้าคู่สนทนาบอกว่าไม่คือเป็นรูปปฏิเสธ เราก็ไม่เหมือนกับเขาเหมือนกันก็ใช้ moi non plus อันนี้เรามาพูดตามกันนะคะ คือหมายความว่า จะเป็นคนที่บอกว่าคำแรกเป็นประโยคบอกเล่า จะบอกเป็นอะไรก็ตามถ้าผู้ฟังก็บอกว่า moi aussi ถ้าเป็นเหมือนกัน ถ้าพูดว่าไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้แล้วก็ไม่เหมือนกันใช้ moi non plus. J'ai froid. Moi aussi. Je suis contente. Moi aussi. Je ne fais rien. Moi non plus. Je suis fatiguée. Moi aussi. Je n'ai pas de chance. Moi non plus. เห็นไหมคะตอนนี้คงจะทำได้แล้วนะคะ นี่เรามารู้จักการใช้ภาษาของประโยคบอกเล่าแล้วก็ประโยคปฏิเสธ ที่จะใช้คู่กัน คือถ้าหากประโยคบอกเล่านะคะเราพบ quelque chose แปลว่าบางสิ่งบางอย่าง ปฏิเสธจะ ne rien ก็เห็นจะตรงกับภาษาอังกฤษว่า something กับ nothing ท่านผู้ฟังกรุณาทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ J'ai quelque chose. Je n'ai rien. Je fais quelque chose. Je ne fais rien. วิธีที่ดีที่สุดในการจำรูปประโยคการใช้ภาษา คือการอ่านออกเสียงนะคะ ถ้ามีเพื่อนที่ร่วมฟังรายการนี้ด้วยกัน ก็ลองหัดถามตอบ ที่เราพบกันนี้เป็นพื้นฐานของการใช้ภาษาค่ะ วันนี้เราจะพบจีเซลกับกัสตง ที่ยังคงอยู่ในห้องทำงาน นี้ก่อนจากกันเนี่ยนะคะในตอนเย็น กัสตงก็ชวนจีเซลแต่ได้รับการปฏิเสธ เรามาฟังด้วยกันก่อนเลยค่ะ
Gisèle et Gaston au bureau. Qu'est-ce que vous faites ce soir? Vous n'avez pas envie de faire un tour avec moi?
Faire un tour avec vous?
Pourquoi pas? Il fait beau.
Désolée, je suis occupée ce soir.
Ah bon?
Oui, ce soir, je fais les courses.
Et après?
Après, je fais des crêpes pour mon mari et mes enfants.
Et après?
Après, je fais la vaisselle.
การชักชวนใครสักคนหนึ่ง เรามักจะถามเช่นที่กัสตงถามจิเซลว่า Qu'est-ce que vous faites ce soir? Qu'est-ce que vous faites ce soir? ถ้าแปลตามตัวก็ว่า เย็นนี้คุณจะทำอะไร Ce soir แปลว่าเย็นนี้ค่ำนี้ แต่ความหมายของประโยคที่แท้จริงนะคะ เมื่อมีผู้ถามเช่นนี้คือการชวนจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังไม่ทันที่จิเซลจะตอบกัสตงก็เสนอความคิดทันที Vous n'avez pas envie de faire un tour avec moi? แปลตามตัวได้ว่าคุณไม่ปรารถนาจะเดินเล่นกับผมหรือ ก็คือไปเดินเล่นกันไหม สำนวน avoir envie de ตามมาด้วย infinitive แปลว่าต้องการทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็อีกสำนวนหนึ่งที่พบในประโยคนี้คือ faire un tour แปลว่าไปเดินเล่น กัสตงก็ชวนจูแซนไปเดินเล่น หญิงสาวทวนคำชวนของเพื่อนร่วมงาน Faire un tour avec vous? ไปเดินเล่นกับคุณนั่นเหรอคะ กัสตงก็ย้อนว่า pourquoi pas มีความหมายเดียวกันกับภาษาอังกฤษว่า why not แล้วบอกว่า il fait beau อากาศดีออก เราได้สำนวนการบอกอากาศนะคะ ในที่นี้เราใช้ il fait แล้วก็ตามมาด้วยอากาศดีอากาศไม่ดีอย่างนั้นนะคะ นี่ถ้าอากาศร้อนอากาศเย็น เราก็จะใช้ il fait ขึ้นต้น เช่น il fait chaud il fait chaud แปลว่าอากาศร้อน ถ้าอากาศหนาว il fait froid il fait froid จิเซลปฏิเสธว่า désolé ก็เหมือนกับภาษาอังกฤษนะคะ sorry désolé ขอโทษนะคะ แล้วเธอก็บอกเหตุผลว่า ฉันมีงานยุ่งเข้าวันนี้คงจำประโยคนี้ได้เราพบกันบ่อยมากทีเดียว Je suis occupée ce soir. Je suis occupée ce soir. เราได้ยินกันบ่งบอกการรับทราบ รับรู้เหมือนกับ อ๋อเหรอครับ หรือคะ หรือว่าอ้าวก็ได้ พบบ่อยมากทีเดียวเลยนะคะ Ah bon Ah bon จิเซลให้เหตุผลในการที่เธอบอกว่า Je suis occupée ce soir. เธอใช้ว่า Ce soir je fais les courses. ขอให้จำสำนวนนี้ไว้ใช้นะคะ จะพบบ่อยมากทีเดียว Faire les courses จ่ายของไปซื้อของอะไรอย่างนั้นนะคะ Ce soir je fais les courses. กัสตงก็ยังไม่ละความพยายามถามว่า Et après? แล้วหลังจากนั้นล่ะ คือจ่ายของเสร็จแล้วจะทำอะไรอีก คือการไปเดินเล่นก็ทำได้นี่นะ เมื่อจ่ายของเสร็จแล้วจิซันก็บอกว่า Après je fais des crêpes. จากนั้นฉันก็จะทำเครปที่เราได้ยิน des crêpes เป็นขนมฝรั่งเศสนะคะ เหมือนแพนเค้กแต่ว่าบางมาก ปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ จะเห็นเขาเขียนบอกว่าขายเครปญี่ปุ่น ลักษณะเช่นนั้นแหละค่ะ แต่ของฝรั่งเศสนี่บางเฉียบทีเดียวแล้วก็มีการที่เราใช้ faire des crêpes คำขนมนี้เราใช้ faire เช่นเดียวกันนะคะ Je fais des crêpes.
จิเซนชี้ให้กระจ่างเต็มที่เลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนหนุ่มได้ซึ้งว่าที่เธอต้องทำอะไรต่ออะไร นั้นเพราะว่า pour mon mari et mes enfants สำหรับสามีและลูกๆ mon mari สามีของฉัน mes enfants ลูกๆของฉัน pour mon mari et mes enfants ก็ตรงนั้นก็ยังไม่สิ้นความพยายามถามอีกว่า et après แล้วหลังจากนั้นล่ะคือหลังจากที่ทำครับแล้ว น่าจะว่างนะ แต่คำตอบของจิเซนก็คือ après je fais la vaisselle ฉันต้องล้างถ้วยชามค่ะ อันนี้สำนวนว่า faire นี่มีมากทีเดียวเลยนะคะ faire la vaisselle แปลว่าล้างถ้วยล้างชามคำว่า la vaisselle หมายถึงเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารนะคะ Je fais la vaisselle จาก dialogue นี้เราได้สำนวนการใช้ verbe avoir คือ avoir envie de กับ infinitif แปลว่าต้องการ ปรารถนาที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ J'ai envie de faire un tour ฉันอยากไปเดินเล่น Gisèle a envie de faire des crêpes. Gisèle ต้องการทำขนมเครป Elle a envie de faire la vaisselle. เจ้าหล่อนต้องการล้างจาน นี่ถ้าหากเป็นรูปปฏิเสธ ก็เหมือนกับที่เราพบกันมาแล้วนะคะ เราใช้ ne pas กับคำกริยาที่กระจายคำกริยาที่กระจายในที่นี้ก็คือ verbe avoir ตัวอย่างเช่น Je n'ai pas envie de faire un tour. ฉันไม่อยากไปเดินเล่นหรอก Gisèle n'a pas envie de faire des crêpes. Gisèle ไม่อยากทำขนมเครป Elle n'a pas envie de faire la vaisselle. เจ้าหล่อนไม่อยากจะล้างถ้วยชาม แล้วก็จาก dialogue นี้เช่นกัน ที่เราพบกันมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในการที่ถูกปฏิเสธตลอดเวลากัสตองก็ผิดหวังในการเชิญผู้ร่วมงานไป faire un tour ไปเดินเล่น ทั้งที่อากาศออกดีดีที่เขาใช้ว่า il fait beau เราจึงได้สำนวนในการบอกอากาศในตอนนี้ก็รู้จักกันก่อนว่า il fait beau คืออากาศดีค่ะ
Qu'est-ce que vous faites ce soir? Vous n'avez pas envie de faire un tour avec moi?
Faire un tour avec vous?
Pourquoi pas? Il fait beau.
Désolée, je suis occupée ce soir.
Ah bon?
Oui, ce soir, je fais les courses.
Et après?
Après, je fais des crêpes pour mon mari et mes enfants.
Et après?
Après, je fais la vaisselle.
ใครเป็นกัสตงก็คงจะต้องผิดหวังละค่ะ ผิดหวังมากๆที่จิแซนปฏิเสธ และมิหนำซ้ำไม่ปฏิเสธเฉยๆว่า désolée ยังย้ำว่าต้องทำอะไรต่ออะไรให้สามีและลูก ตอนที่เธอบอกว่า Je fais des crêpes pour mon mari et mes enfants นั่นก็เป็นการย้ำว่าฉันมีสามีและมีลูกนะน่าสงสารกัสตงเรามาฟังเขารำพึงว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ
Elle fait tout pour son mari. Elle fait tout pour ses enfants. Elle fait les courses. Elle fait des crêpes. Elle fait la vaisselle. Tout pour son mari, tout pour ses enfants. Et rien pour moi.
เป็นไงคะ กัสตงนี่รำพึงรำพันสงสารตัวเอง Elle fait tout pour son mari. เธอทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสามีของเธอ Elle fait tout pour ses enfants. เธอทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกๆของเธอ Elle fait les courses. เธอจ่ายกับข้าว Elle fait des crêpes. เธอทำขนมเครป Elle fait la vaisselle. เธอล้างถ้วยล้างชาม Tout pour son mari. ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อสามีของเธอ Tout pour ses enfants. ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกๆของเธอ Et rien pour moi. ไม่มีอะไรเลยเพื่อผม ในที่นี้เราได้สำนวน Elle fait tout ซึ่งตรงกันข้ามกับ Elle ne fait rien ส่วนประโยคสุดท้ายนะคะ Rien pour moi ตรงกันข้ามคือ tout pour moi.
Elle fait tout pour son mari. Elle fait tout pour ses enfants. Elle fait les courses. Elle fait des crêpes. Elle fait la vaisselle. Tout pour son mari, tout pour ses enfants. Et rien pour moi.
แล้วจิแซนก็กลับบ้านทำขนมเครปตามที่เธอบอกกัสตงไว้ ทุกคนอยู่ที่บ้านพร้อมหน้ากันเลยล่ะค่ะจิแซนก็เตรียมอาหารอยู่คนเดียว อันมาฟัง dialogue ระหว่างกิดูลซึ่งเป็นลูกสาว กิโยมลูกชาย แล้วก็เชราซึ่งเป็นสามีคือพ่อของเด็กๆ เป็นการใช้ศัพท์สำนวนเกี่ยวกับ faire ที่เรารู้จักกันมาแล้วนั่นเองค่ะ
Gudule, Gérard et Gisèle à la maison.
Qu'est-ce qu'elle fait, maman?
Elle fait des crêpes.
Et toi, tu ne fais rien?
Moi, je suis fatigué.
Maman fait tout, tout, tout. Et toi, tu ne fais rien du tout. Tu es trop fatigué.
Ne t'en fais pas, Gudule. Maman a l'habitude.
ฟังแล้วคงเข้าใจนะคะ ถึงแม้ว่าหัวเรื่องเขาจะบอกว่า Gudule Gérard et Guillaume à la maison
ที่นี่
ใน
สถานีวิทยุศึกษา
เอกสารประกอบการรับฟัง แต่ที่ดีเมื่อสักครู่นี้เขาพูดถึงจิซานด้วย
กระทรวงศึกษาธิการ
เพราะว่าจิซานไม่ได้เป็นคนสนทนา แต่ว่าเธอทำงานง่วนอยู่ในครัวนะคะ กิดูลผู้เป็นลูกสาว เห็นพ่อกับพี่ชายพักกันอยู่ไม่เห็นแม่จึงถามว่า Qu'est-ce qu'elle fait maman? แม่กำลังทำอะไรอยู่น่ะ คือแม่ทำอะไร ลักษณะการตั้งคำถามด้วยการใช้สรรพนามก่อน แล้วก็จะตามมาด้วยคำนามจะพบกันมากทีเดียวในชีวิตประจำวันนะคะ Qu'est-ce qu'elle fait ta sœur? Qu'est-ce qu'il fait papa?
ได้รับคำตอบจากเชราว่า Elle fait des crêpes คงเข้าใจกันแล้วนะคะเมื่อสักครู่เราได้พบเรื่องราวนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของการทำเครป ไม่ได้ฟังคำตอบจากพ่อ แล้วก็ดีก็เห็นพ่อนอนเล่นก็เลยถามว่า Et toi, tu ne fais rien? แล้วพ่อล่ะคะ พ่อไม่ทำอะไรเลยเหรอ ตามปกติครอบครัวเนี่ยนะคะครอบครัวฝรั่งเขามักจะช่วยกัน แม่ก็ต้องทำงานนอกบ้าน กลับมาต้องทำอาหารอีก แต่คราวนี้นี่พ่อผิดวิสัยพ่อนอนเล่นพ่อก็ตอบว่า Moi je suis fatigué พ่อเหนื่อยน่ะ กิดุลค่อนข้างเห็นใจแม่ก็บอกกับพ่อว่า Maman fait tout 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 แม่เนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่าง Et toi tu ne fais rien du tout แม่ทำทุกอย่าง แต่ว่าพ่อไม่ทำอะไรเลย Tu ne fais rien du tout เราเคยพบกันมาแล้วจำได้ไหมคะ Rien du tout ไม่สักอย่างเดียวไม่โดยสิ้นเชิง T'es trop fatigué พ่อก็มักจะพูดนะว่าพ่อเนี่ยเหนื่อยมากเกินไป กิโยมเห็นน้องสาวพูดไม่ค่อยดีกับพ่อก็เลยบอกว่า สำนวนที่เราจะพบกันนี่นะคะเป็นสำนวนที่พบกันบ่อยมากซึ่ง ในการที่จะบอกว่าอย่ากังวลไปเลยหวังว่าคงจำได้ Ne t'en fais pas Gudule. Ne t'en fais pas สำนวนนี้เราพบกันมาตอนที่ Geneviève ปลอบเพื่อนยังจำได้ใช่ไหมคะ กิยมบอกน้องสาวว่าอย่ากังวลไปเลยโดยให้เหตุผลว่า Maman a l'habitude. Maman a l'habitude แม่ชินซะแล้วล่ะ สำนวน avoir l'habitude แปลว่าเคยชิน คือแม่ชินกับการที่ต้องบริการใครๆทำอะไรอยู่คนเดียว Maman a l'habitude นี่ถ้าหากเป็นปฏิเสธ Maman n'a pas l'habitude. Maman n'a pas l'habitude หรือจะบอกฉันไม่เคยชินฉันไม่เคยทำอย่างนั้นเราก็บอก je n'ai pas l'habitude สำนวนนี้ก็เป็นสำนวนอีกสำนวนหนึ่งที่จะพบกันบ่อยมากทีเดียวละค่ะ ก็เป็น dialogue ที่รวบรวมศัพท์สำนวนที่เราพบกันมาในบทนี้ มีสำนวนอื่นบ้างแต่ว่าคงเข้าใจกันดี คราวนี้เรามาฟังด้วยกันอีกครั้งโดยไม่ดูเอกสารประกอบการรับฟัง จะทำให้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะคะ
Qu'est-ce qu'elle fait, maman?
Elle fait des crêpes.
Et toi, tu ne fais rien?
Moi, je suis fatigué.
Maman fait tout, tout, tout. Et toi, tu ne fais rien du tout. Tu es trop fatigué.
Ne t'en fais pas, Gudule. Maman a l'habitude.
ตอนนี้ก็มาถึงการที่เราจะได้พบกับ เกรกอร์ นักศึกษาที่เรียนพิเศษภาษาฝรั่งเศสนะคะ ฟังบทสนทนา เหมือนกับพวกเราเหมือนกัน แล้วเขาก็มีปัญหาหลายอย่าง เราฟังด้วยกันว่าเกรกอร์นั้นสงสัยอะไร แล้วเขาก็จะนำสำนวนต่างๆที่ได้พบมาแล้วจากครั้งก่อนๆมาใช้อีกนะคะ ซึ่งทำให้คุณครูกาเบรียลดีใจมากทีเดียว
Mon mari, mes enfants. Son mari, ses enfants.
Moi, j'ai un mari et un enfant. C'est mon mari et mon enfant. Gisèle a un mari et deux enfants. C'est son mari et...
Son enfant.
Mais non, elle a deux enfants.
Ses enfants.
Bravo.
เกรกอร์ได้ยินบทสนทนามาแล้วชักสงสัยคำที่ใช้คำนำหน้านาม Mon mari, mes enfants. Son mari, ses enfants. ครูก็เลยอธิบายว่า Moi, j'ai un mari et un enfant. ครูนั้นนะมีสามีหนึ่งคน แล้วก็ลูกหนึ่งคน เมื่อสักครู่นี้คงได้ยินครูเน้นเลยนะคะว่า un mari, un enfant แล้วเธอก็สรุปว่า c'est mon mari et mon enfant การบอกความเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นเพศชายเอกพจน์ เราจะใช้ mon เช่นที่พบมาเนี่ยนะคะ mon mari สามีของฉัน mon enfant ลูกของฉัน ศัพท์ที่เราเคยพบมาแล้วคือพี่ชายน้องชาย เราจะใช้ mon frère ครูยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งว่า Gisèle a un mari et deux enfants. Gisèle มีสามีหนึ่งคน แต่ว่าลูกสองคน ดังนั้นจึงพูดได้ว่า c'est son mari et คือละเอาไว้เพื่อจะได้ให้ลูกศิษย์นะเติมนะคะเธอใช้ son mari แล้วยังพูดไม่ทันจบลูกศิษย์ก็เติมว่า son enfant ซึ่งใช้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นพหูพจน์ ครูจึงแก้ให้ว่า mais non, elle a deux enfants ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีลูกสองคน ใช้ son enfant ไม่ได้ ลูกศิษย์ก็เข้าใจจึงเปลี่ยนเป็น ses enfants ครูจึงชมอย่างเช่นที่เราพบมาบ่อยมากคือ bravo ทีนี้เรื่องของการใช้คำบอกความเป็นเจ้าของนะคะ เราได้พบมาตอนบทที่3พอสมควร รวมทั้งในบทนี้จึงขอมาสรุปในช่วงแรกนี้ก่อน คือการใช้ mon ma mes mon père ma mère mes parents mon mari ma sœur mes enfants คงจะได้ยินชัดเจนนะคะ ใช้ mon père ma mère mes parents ถ้าเจ้าของเป็น je คือเป็นตัวเราจะใช้แบบนี้ละค่ะ นี่ถ้าหากว่าเจ้าของเป็นบุรุษที่สามเอกพจน์ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นเจ้าของก็ได้ ถ้าสิ่งของหรือคนก็ได้นะคะ ถูกเป็นเจ้าของ ถ้าหากว่าเป็นเอกพจน์เพศชายเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าหากเป็นเพศหญิงเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยสระหรืออาชเว เราจะใช้ son ถ้าหากว่าเพศหญิงเอกพจน์ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะใช้ sa พหูพจน์ทั้งสองเพศใช้ ses Son père, sa mère, ses enfants หรือว่า ses parents ได้เหมือนกัน Son père, sa mère, ses parents. Son mari, sa sœur, ses enfants เรื่องนี้อยากจะให้ระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าไม่เหมือนกับในภาษาอังกฤษ เพราะว่าในภาษาอังกฤษนั้นเราจะทราบว่าเจ้าของคือผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ในภาษาฝรั่งเศสทราบแต่ว่า เจ้าของนั้นเป็นบุรุษที่เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ แต่ไม่ทราบเลยว่าผู้พูดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่จะทราบว่าสิ่งที่ถูกเป็นเจ้าของนั้นเป็นเพศอะไรพจน์อะไร ขอทำความเข้าใจด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เราจะผิดกันมากทีเดียวโดยเฉพาะบุรุษที่สามนะคะ ถ้าอยู่ๆท่านผู้ฟังพบประโยค บอกว่านี่บ้านของเขา ในภาษาฝรั่งเศสใช้ว่า c'est sa maison เราไม่ทราบหรอกค่ะว่า เจ้าของนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทราบแต่ว่าเจ้าของนั้นเป็นเอกพจน์ แล้วก็ทราบว่า maison นั้นเป็นเพศหญิงเอกพจน์ นอกจากจะมีการพูดถึง ความเป็นเจ้าของมาก่อนเท่านั้นอย่างเช่นพูดถึงจิเซล บอกว่า Gisèle a une grande maison จิเซลมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง C'est sa maison นี่บ้านของเธอ เราจึงทราบว่า บ้านหลังนี้เนี่ยหมายถึงบ้านของจิเซล นี่ถ้าเราพูดถึงกัสตงก็เหมือนกันแหละค่ะ Gaston a une petite maison กัสตงมีบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง C'est sa maison นี่บ้านของเขา สังเกตไหมคะเมื่อสักครู่นี้เราใช้ว่าบ้านของจิเซลก็ใช้ว่า c'est sa maison พอพูดถึงบ้านของกัสตง เราก็ใช้ว่า c'est sa maison ทำนองเดียวกัน ถ้าพูดถึงที่ทำงานสำนักงาน หรือโต๊ะทำงานที่ใช้ว่า un bureau Gisèle est dans son bureau Gisèle อยู่ในสำนักงานของเธอ Gaston est dans son bureau Gaston อยู่ในสำนักงานของเขา เรื่องนี้ขอให้ทำความเข้าใจแล้วก็หมั่นใช้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเราจะพบรายละเอียดของการบอกความเจ้าของตัวอื่นอีกค่ะ และเกรกอร์ก็นำสำนวนการถามนำในการจะชวนใครสักคนหนึ่ง ไปทำอะไรนะคะโดยที่ ชวนคุณครูบอกว่าคุณครูครับ คุณครูจะทำอะไรเย็นนี้ Qu'est-ce que vous faites ce soir? แล้วถามเหมือนที่กัสตงถามจิเซลคือชวนไปเดินเล่น Vous n'avez pas envie de faire un tour avec moi? ครูแย้งนะคะว่าอากาศไม่ดีนะ Il ne fait pas beau. Il ne fait pas beau. ลูกศิษย์ก็เลยชวนทำขนมครับโดยนำสำนวนมาใช้สำนวน avoir envie de. Vous n'avez pas envie de faire des crêpes avec moi? ครูก็บอกว่าครูมีธุระนะ แล้วเธอก็ใช้ de toute façon อย่างไรก็ตาม Mais de toute façon ce soir je suis occupée. แล้วก็เหมือนกับจิเซลนะคะ เธอให้เหตุผลว่าเธอมีธุระกับครอบครัว avec mon mari et mon enfant. ลูกศิษย์ก็ใช้แล้วครับเหมือนกับทุกครั้ง Ah bon ครูก็นำสำนวนที่พบกันบ่อยมากเลยว่า c'est comme ça ท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการมานี่คงจะจำสำนวนนี้ได้นะคะ c'est comme ça และทั้งครูและนักเรียนก็นำภาษาที่พบกันแล้วมาใช้อีกอันนี้เพื่อพวกเราด้วยนะคะโดยที่เกรกอร์บอกว่าผมโชคไม่ดีเลย จำได้นะคะในภาษาอังกฤษใช้ว่า unlucky Je n'ai pas de chance. ครูก็ตอบตามที่เราฝึกการใช้ว่าครูก็เหมือนกันนั่นแหละ Eh bien moi non plus.
Qu'est-ce que vous faites ce soir? Vous n'avez pas envie de faire un tour avec moi?
Il ne fait pas beau.
Vous n'avez pas envie de faire des crêpes avec moi?
Mais de toute façon, ce soir, je suis occupée, avec mon mari et mon enfant.
Ah bon?
Oui, c'est comme ça.
Je n'ai pas de chance.
Eh bien, moi non plus.
ท่านผู้ฟังคงจะเห็นนะคะว่าใน Dites-moi Tout จะนำภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาเสนอแล้วก็ในแต่ละบท จะเน้นสำนวนต่างๆบ่อย รวมทั้ง dialogue หรือว่าบทสนทนานั้นพูดกันช้าๆนั้นตอนนี้ฟังเกรกอร์กับกาเบรียลสนทนาอีกครั้งหนึ่งกรุณาไม่ดูเอกสารประกอบการรับฟังนะคะจะช่วยให้เราได้ยินแล้วก็ฝึกทักษะการฟังที่ดีที่สุดเลยค่ะ
Mon mari, mes enfants. Son mari, ses enfants.
Moi, j'ai un mari et un enfant. C'est mon mari et mon enfant. Gisèle a un mari et deux enfants. C'est son mari et...
Son enfant.
Mais non, elle a deux enfants.
Ses enfants.
Bravo.
Qu'est-ce que vous faites ce soir?
Vous n'avez pas envie de faire un tour avec moi?
Il ne fait pas beau.
Vous n'avez pas envie de faire des crêpes avec moi?
Mais de toute façon, ce soir, je suis occupée avec mon mari et mon enfant.
Ah bon?
Oui, c'est comme ça.
Je n'ai pas de chance.
Eh bien, moi non plus.
ถ้าผู้ฟังหาเวลาอ่านออกเสียงนะคะ ถ้ามีคนเรียนด้วยกันก็ลองอ่านเป็นบทสนทนา แล้วก็เวลาที่อาจใช้ภาษาด้วยกันก็แล้วกันเวลาที่อ่านจะได้จำประโยคนี้ได้ อย่างเช่นตอนนี้ถามกันว่าวันนี้วันอะไร หรือว่าวันอาทิตย์นี้จะทำอะไร แล้วก็ใช้สำนวน Tu n'as pas envie de บวกด้วยสิ่งที่จะชวนเพื่อนทำนะคะ เวลาของเราสำหรับวันนี้เห็นจะหมดลงแล้ว พบกับ Dites-moi Tout ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ Au revoir, à la prochaine fois.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.